รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย เปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าและความทันสมัยของเทคโนโลยีทําให้มนุษย์ต้องปรับตัวตามการศึกษาก็เช่นกันที่ต้องปรับตัวให้ทันการใช้เทคโนโลยีเป็นสื่อในการเรียนรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโครา2 0 1 9ถือเป็นตัวเล่งสําคัญที่ทําให้การเรียนการสอนผ่านระบบดิจิทัลเป็นรูปธรรมยิ่งขึ้น การมองมุมใหม่ไฟฟโฟกัสเราก็จะมาพูดคุยกับน,น,นายวณิตรบวมศรีประธานคณะทำงานพัฒนาสมรรถนะด้านดิจิทัลของผู้เรียนอาชีวศึกษากันค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับอาจารย์คะสถานศึกษาดิจิทัลนี่มีที่มาที่ไปยังไงมัางคะครับก็สืบเนื่องจากสังคมปัจจุบันนี้เป็นสังคมดิจิทัลนะครับที่ก้าที่มาแล้วก็นโยบายรัฐบาลในการที่จะพัฒนากําลังคนก็มุ่งเน้นพัฒนา คนให้เป็นไปตามไทยแลนด์4.0แล้วก็คนในสมรรถที่21ก็มีการเน้นย้ำในเรื่องของทักษะหรือสมรรถนะทางด้านาดิจิทัลเป็นสำคัญเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางสภาการศึกษาให้ความสำคัญค่อนข้างมากก็มีการคุยกันใน คณะกรรมการของสภาก,การศึกษาก็มีการตั้งคณะอนุกรรมการและก็คณะทํางานที่จะมาดําเนินการการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาสมรรถนะทางด้านดิจิทัลให้กับผู้เรียนในเรื่องเบื้องต้นนี้ก็จะเน้นที่เด็กชัววะก่อนเพราะว่าเด็กชัว้ววะเนี่ยนอกจากจะมีทักษะที่เป็นดิจิทัลซิตีเซนแล้วนะก็ยังต้องมีทางด้านดิจิทัลเวิร์กเกอร์และอาจจะต่อยอดไปถึงดิจิทัลลีเดอร์เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลย มาเน้นที่อาชีวะแล้วถ้าหากว่าทำอาชีวะออกมาเป็นรูปแบบที่ชัดเจนแล้วก็สามารถขยายผลไปสู่นักเรียนนักศึกษาสายสาม,มัญที่สอพอถอหรืออาจจะไปทางอวได้ด้วยนะครับแล้วก็มุ่งเน้นที่จะทําอย่างไรให้เด็กอาชีวะทั้งประเทศมีสวัสดิภาพทางด้านดิจิทัลให้เป็นไปตามมาตรฐ,ฐานของสามคนแล้วก็อาจจะมีการพัฒนาสารศึกษาที่เป็นต้นแบบขึ้นมาเป็นสารศึกษาอาชีวะศึกษาดิจิทัลขึ้นมาการดําเนินการเนี่ยเราเราก็มีการคัดเลือกสารศึกษาที่มีความพร้อมก่อน นะครับในเบื้องต้นเราก็นําล่องสถานศึกษาสองแห่งด้วยกันนะครับก็คือที่วิทยาลัยเทคนิคชนบุรีและเทคนิคเชียงใหม่นะครับเพื่อที่จะเป็นต้นแบบกันนะครับแล้วก็โดยโด้วยหลักการเนี่ยในการทํางานนี้เราเราก็จะมีการวิเคราะห์ในดับปวชหรือปวสนี่จะต้องมีสมรรถนะอะไรบ้างขนาดไหนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็มาวิเคราะห์หลักสูตรของเราเนะครับแล้วก็มาหาตัวช่องว่างหรือแก p ที่พนาจะต้องเติมเต็มอะไรเข้าไปจริงจะทําให้เด็กอารชีวะไทยนี้ได้มาตรฐานสมรรถะเป็นไป,นปนตามระดับฝากกล<ช>ทางด้านด<ช>ิจิตัลนะครับ<ช>พอหลังจากนี้เราก็เอาแกลบมาทําการพัฒนา<ม>ซึ่งตอนนี้มันต้องเร่งด่วนอาจจะต้องใช้วิธีการพัฒนาแบบระยะสั้นๆโดยพัฒนาในเรื่องของโมดูลชุดการเรียนการสอนแบบระยะสั้นหรืออาจจะเป็นเกมนะฮะหรือเป็นทักษะการแข่งขันเพื่อพัฒนาสมรรถะทางด้าน ดิจิทัลนะครับและในสานศึกษานี่เราก็ให้เริ่มที่แผนกวิชาที่มีความพร้อมหรือแผนกวิชาที่เป็นกําลังสําคัญในการที่จะพัฒนาไปสู่ไ Thailand 4.0สเต็ปต่อไปสถานศึกษานั้นจะให้ขยายทั้งวิทยาลายัยนะครับเพราะนั้นเด็กทุกสาขาวิชาทุกประเภทวิชาก็สามารถที่จะมีทักษะทางด้านดิจิทัลนี้ทั่วทั้งวิทยาลัยพอหลังจากทําทั้งวิทยาลัยได้ผลเราจะเอาแพทเทิร์นนี้นะครับหรือเป็นโมเดลเผยแพร่ไปทั่วทั้งประเทศ สำหรับการศึกษาอาชีวะทั้งรัฐและเอกชนตอนนี้เราเรากำลังเร่งที่จะให้เร็วที่สุดเพราะ,ะว่าภาวะโลกอาชีพนะครับหรือการดูลงชีวิตที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแล้วก็ต้องใช้ทักษะหรือสวัฒนธทางด้านดิจิทัลเข้ามาค่อนข้างมากเกือบจะทุกแทบจะทุกสาขาอาชีพเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องเร่งเร่งด่วน โดยเป้าหมายนี่ก็จะต้องภายในปีหน้าหรือไม่เกิน2ปีทุกอย่างจะต้องสามารถเสร็จเรียบร้อยและแพทเทิร์นนี้สามารถที่จะไปขยายผลในทุกระดับการศึกษาได้เลยผมมองแล้วนะครับว่าในวันนี้เนี่ยทั้งสภการศึกษาด้วยก็มองตรงกันว่านอกจากทักษะทางด้านดิจิทัลรูปแบบนี้อาจจะไปพัฒนาในเรื่องของภาษาได้ด้วยพัฒนาในเรื่องของทักษะการคิดวิเคราะห์ได้ด้วยถ้าหากว่าประสบความสําเร็จอย่างน้อยสามจะพัฒนาหลักๆซึ่งจะต้องใช้ในชีวิตประจําวันหรือ ในการประกอบไอคิีมนะจะทําให้เราได้พัฒนาหรือยกระดับความขีดความสามารถในการแข่งขันของเด็กไทยเราได้ในระดับสากลได้อย่างแน่นอนครับค่ะคะและนี่ก็คืออีกภารกิจหนึ่งของสํานักง,งานเลขาธิการสภาการศึกษาสําหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะสวัสดีครับ